เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโดมอเนกประสงค์สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ พระราชทานสิ่งของเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตจำนวน สามร้อย ชุด แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ในอำเภอสตึก และผู้แทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ และอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป จากนั้นทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัย และทอดพระเนตรระดับน้ำบริเวณริมแม่น้ำมูล ซึ่งเป็นเขตแบ่งพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุโนรูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และเกิดอุทกภัยในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ โดยพื้นที่อำเภอสตึกมีสภาพทางภูมิศาสตร์ เป็นพื้นที่รับมวลน้ำจากจังหวัดนครราชสีมา และลำน้ำสายสำคัญสามสาย ไหลมารวมกันคือลำตะโคง แม่น้ำมูล และลำชีน้อย ประกอบกับบริเวณปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมในพื้นที่ เป็นสาเหตุให้เกิดการระบายน้ำออกจากลำน้ำมูลล่าช้า เอ่อล้นตลิ่งและท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง มีประชาชนอำเภอสตึกได้รับผลกระทบ เจ็ด อำเภอ ได้รับผลกระทบ เจ็ด ตำบล ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน บ้านเรือนถูกน้ำท่วมขัง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหาย สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด ไร่ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้บูรณาการหน่วยงานต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่เศรษฐกิจ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จไปยังศาลาเจ๊กแชตึ้งวัดสุปัตนารามวรวิหาร อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี พระราชทานสิ่งของจำนวน ห้าร้อย ชุด แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในอำเภอเมืองอุบลราชธานี และผู้แทนราษฎรที่ประสบอุทกภัย เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป จังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากอิทธิพลพายุโนรู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ และเกิดอุทกภัยใน สิบเก้า อำเภอ จากนั้นทอดพระเนตรสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูล มีพระปฏิสันถานกับหัวหน้าหน่วยงานราชการ เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ ให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว ทั้งนี้อำเภอเมืองอุบลราชธานีมีสภาพทางภูมิศาสตร์เป็นพื้นที่รับมวลน้ำจากลำน้ำสายสำคัญได้แก่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีและลำน้ำอื่นๆประกอบกับปริมาณฝนตกหนักสะสมในพื้นที่มีจำนวนมากส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยเอ็ด หมู่บ้าน สี่พั หกร้อยแปดสิบสอง คน หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ครัวเรือน วัด เจ็ด แห่ง และโรงเรียน เจ็ด แห่ง ทางจังหวัดอุบลราชธานีได้ประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัย พร้อมจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน ห้าสิบห้า ศูนย์ มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประสานการนำเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยตามศูนย์พักพิง ตลอดจนบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ ป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมสถานที่สำคัญ